เอ่อไม่รู้จักครับ ไม่รู้จักครับ
ไม่รู้จักค่ะ ไม่รู้จักค่ะ
Q canteen คืออะไรครับ
ถ้าน้องๆไม่รู้แบบนี้ก็ต้องเป็นหน้าที่ของพี่กะปิแล้วล่ะครับที่ต้องไปหาคำตอบมาให้น้องๆนะครับ
สวัสดีครับท่านรองครับ
สวัสดีครับคุณปีครับ
ผมมีคำถามครับ ผมอยากรู้ว่า Q Canteen เนี่ยคืออะไร และมีที่มาอย่างไรบ้างครับ
ครับโครงการโรงเรียนอาหารปลอดภัยหรือ Q Canteen นะครับก็เป็นโครงการความร่วมมือครับระหว่างกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กับกระทรวงศึกษาธิการเรื่องที่เราจะเชิญชวนโรงเรียนเอกชนครับให้เข้าร่วมโครงการในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของนักเรียนครับด้วยการจัดตั้งโรงอาหารปลอดภัยขึ้นในโรงเรียนนะครับหรือที่เราเรียกว่า
อืม
Q Canteen เรา ต้องการจะส่งเสริมให้เกษตรกรที่ผลิตนะครับเพาะปลูกนะครับหรือว่าเพาะเลี้ยงเนี่ยสินค้าเกษตรที่เป็นสินค้าเกษตรคุณภาพเนี่ยมีตลาดนะครับดังนั้นเราก็เชิญให้โรงเรียนนะครับเข้าร่วมโครงการ
อืม
Q Canteen เพื่อจะพัฒนาโรงอาหารเนี่ยเป็นตลาดสำหรับสินค้าเกษตรเหล่านั้นนะครับทำให้โรงเรียนเนี่ยมีวัตถุดิบเกษตรนะครับที่ปลอดภัยข้าวไข่ไก่หมูปลาผักนะครับสารพัดละครับสินค้าเกษตรเนี่ยให้ป้อนเข้าสู่โรงอาหารแล้วก็ให้แม่ครัวเนี่ยทำอาหารประกอบให้กับนักเรียนรับประทานเป็นอาหารกลางวันหรือว่าอาหารประจำมื้อของโรงเรียนนั้นๆต่อๆไปนะครับ
ครับ
ขณะเดียวกันโรงเรียนเองก็ได้รับความเชื่อมั่นเชื่อถือจากผู้ปกครองนะครับว่าส่งบุตรหลานมาเรียนหนังสือที่โรงเรียนนี้เนี่ย จะได้รับความมั่นใจนะครับว่าโรงเรียนเป็นโรงเรียนที่ ดูแลใส่ใจสุขภาพอนามัยเด็กเนี่ยถ้าทานอาหารดีๆโตขึ้นมาก็
ครับ
เป็นคนที่มีสุขภาพแข็งแรงพ่อคุณแม่ก็จะลดภาระเรื่องสุขภาพลูกไปได้เยอะเลยทีเดียวครับ
อา
หลังจากที่มีการจัดตั้งโรงอาหารปลอดภัยหรือว่าโรงเรียนอาหารปลอดภัย Q Canteen ขึ้นแล้วเนี่ยโรงเรียนเหล่านั้นเนี่ยครับก็จะมีการแจ้งออเดอร์นะครับ
อืม
ผ่านผู้รวบรวมออเดอร์นะครับ ออเดอร์เหล่านั้นนะครับก็จะถูกส่งไปตามช่องทางการตลาดปกตินะครับในที่สุดรับรองครับว่าช่วยเหลือนะครับให้พี่น้องเกษตรกรที่ทำอาหารปลอดภัยเนี่ยได้แน่นอนเลย
ครับ ได้ยินว่าในโรงเรียนนี้มีการนำ Q Canteen เข้ามาด้วย
ใช่ค่ะ คือเราเล็งเห็นว่า Q Canteen เนี่ยค่อนข้างที่จะเชื่อมโยงกับนโยบายของโรงเรียนที่เราไม่ได้คำนึงถึงแค่ผลลัพธ์ทางวิชาการนะคะ
อืม
พอเราเห็นว่าโครงการเนี่ยเข้ามาสื่อสารกับโรงเรียนเนี่ยแล้วก็มานำเสนอว่าคอนเซปต์ของโครงการ Q Canteen เนี่ยคือเราสามารถตรวจสอบ trace ที่มาของแหล่งอาหารได้ แล้วก็มีมีมาตรฐานในการขนส่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เหมือนเหมือนมาคุยกันในวงผู้บริหารนะคะว่า
อืม
เออมันตอบโจทย์พอตอบโจทย์แล้วเราก็เลยนำเข้ามาแล้วก็มาใช้อย่างเงี้ยค่ะ
อืมก็คือเห็นประโยชน์อย่างชัดเจนแหละว่าถ้านำเข้ามาแล้วจะมีประโยชน์อะไรบ้าง
ใช่ ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วพอพอได้นำเข้ามาแล้วเนี่ย เห็นผลยังไงบ้างครับ
เท่าที่เห็นผลนะคะคือผู้ปกครองเนี่ยค่ะพอเขาได้รับการสื่อสารว่าโรงเรียนมีการจัดทำ Q Canteen ขึ้นมาเขาก็มีความเชื่อมั่นว่าอาหารเนี่ยที่นำมาปรุงให้ในโรงอาหารให้กับลูกๆของเขาเนี่ยมีมีความปลอดภัยได้มาตรฐานแล้วก็
อืม
มีความสดใหม่ตลอดค่ะ
อื มอืมครับ
ตรงนี้ก็จะช่วยในเรื่องของความเชื่อมั่นของผู้ปกครอง